นี่ครับบรรยากาศวันนี้ได้ประกบคู่กับท่านอาจารย์หยาดเพชรครับนี่นักพากย์จังหวัดอุบลราชธานีมือหนึ่งครับมือนี้เพิ่นให้เกียรติหน้าแว้งเด้อพี่น้อง นี่มาร่วม เป็นผู้บรรยายเรือแล้วก็เว้าง่ายเตรียมงานพิธีให้เบิดคนเนี่ยครับพี่น้องนี่อาจารย์เพิ่นครับบ่ธรรมดาได้ปีนี้ได้รับเกียรติหลายพี่น้องหน้าแว้งเฮา ครับผมเบิ่งบรรยากาศครับ
ลุ่มแม่น้ำโขง
มันต้องได้ยินเขาว่า
ออกไปแล้วพี่น้อง
เรือจากคุณปัญญานุบัติทั้งสี่ลำชี้เจริญประเภทห้วยขอไข่ในเราเอาแล้วไว้ต่างคนต่างมีต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างมุ่งหน้าเข้าเส้นชัยเบื่อหน้ากรรมการที่ตกไปธนกรทั้งสี่ลำร่องน้ำที่หนึ่งทะยานออกมากับร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามกับร่องน้ำที่สี่จะดูไม่ออกจะบอกไม่ได้ว่าใครนำใครใครเป็นผู้พิการใครเป็นผู้ว่าใครเป็นนายอำเภอเอาแล้วไว้ห้ามหันฟันภายในขณะนี้ดูออกบอกได้โคกี้สูสีแล้วเว้
เอาเลยเอาเลย
เอาแล้วบอกว่าคู่ขี้สูสีกันทั้งสี่ลำเรือสี่ร่องน้ำบอกว่าโอ้โหมันพยาค่ะบอกว่าร่องน้ำที่มาแล้วเหลือเกินจะพายบนพายเบียดเสียดสีขึ้นขึ้นมาเอาละเว้ยเอาละวะร่องน้ำสองสามสี่แล้วบอกว่าเบียดกันเหลือเกินเอาละเว้ยจะอะไรครับเจ้าแม่เจ้าพ่อสามันตานั้นนำมานิดๆสะกิดขึ้นมาสามันตาหนีหนีละเว้
ย
จะหนีไปไหนสามปันตาจะหนีไปไหนเบียดสักอรุณยังตามมาติดยังตามอยู่ยังเคาะหลังเคาะหลังสู้ที่สูสีว่าไงพี่น้องทั้งสี่ลำเรือคู่ที่สูสีหนีไปดูไปดูมาหนีไปไกล
ย
นะครับดูตามสายตากันนี้ครึ่งสนามดูตามสายตาว่าร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าพ่อสามพันตาทะยานลงก่อนเล็กน้อยเรามาดูร่องน้ำที่สองกับสามสี่ในขณะนี้ยังบนปีที่ก็อยู่หัวพายท้ายมาดูที่ร่องน้ำที่สี่รู้สึกว่าขยับจะบอกออกมาก่อนเล็กน้อยว่าไงว่าไงเจ้าแม่เจ้าแม่นาคีทะยานมาก่อนจะเป็นที่สองหรือจะเป็นเจ้าแม่นางนีดูดีๆ
เอาละเว้ยเจ้าแม่นาคินเจ้าแม่นาคินล่องน้ำที่สี่อาจจะกระด้านบ้างไรเจ้าพ่อสามพันตาสี่กับหนึ่งนั้นบอกว่าคู่ขี้กันเหลือเกินสอดแทรกขึ้นมาร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สามมาอย่างไรโอ้โหสักอรุณว่าเจ้าแม่นางนี้ไม่ยอมความแล้วสุดท้ายแล้วก็เหลืออีกสิบเมตรสุดท้ายว่าอย่างไร
อ่าแล้วไงสี่เมตรสุดท้ายดูตามสายตาในขณะนี้มารับที่ออกไปก่อนไม่ต้องพูดถึงเรามาดูว่าร่องน้ำที่สามกับร่องน้ำที่สี่บนปีเดียวร่องน้ำที่สี่ท่านทะยานก็ไปก่อนเล็กน้อยเจ้าแม่นาคีแล้วก็ปล่อยพายหงายมือปล่อยมือเรือไหลเข้าเส้น
ใช่
ลุ้นว่าใครจะชนะที่หนึ่งที่สองที่สาม สี่ลำเรือ
ปีนี้เป็นปีที่ สี่ดาวนี้ประสบผลสำเร็จมากที่สุด
ใช่แล้ว
ขอให้ความตั้งใจของท่านอย่าลดความพยายาม
ถูกต้อง
ปีหน้าเราจะหาถ้วยใหญ่ให้ท่านเลย ขอให้ท่านได้ชื่นชมบารมีนะครับถ้วยใหญ่ปีหน้าแน่นอน ว่านั้นเถอะ นี่จะบอก ภาษาไทยพี่จะบอกว่านั้นเถอะนะ นะครับยังบอกไม่ได้ครับพี่น้องชาวเรือครับในขณะนี้ครับสั่งรอบพายครั้งที่แปดแล้ว
โอ้โหดูครับ
ยังออกไม่ได้
บรรยากาศนั้นบอกว่าสุดยอดครับ ถือว่ากินใจครับทั้งสี่ลำเรือบอกว่าวันนี้ถ้าไม่เท่ากันนี่ไม่ปล่อยแน่นอน
โดย
โอ้โหครับ จับตาดูครับกดไลค์กดแชร์
หัวเรือนั้น หัวเรือนั้นเท่ากัน
เอาละพี่น้องกดไลค์กดแชร์
ออก มาแล้วถูกต้องนะครับ
เอาละเว้ยเอาละเว้ยสี่ลำเรือรอบชิงชนะเลิศเป็นเรือขอทะยานออกมาสู่ฐานะพ่อพี่น้องชาวตำบลนาแหวงเอาละเว้ยร่องน้ำที่หนึ่งมีนามว่าเทพนิมิตจากบ้านโพเมืองหมู่ที่เก้าส่งเข้าประกวดติดตามด้วยนางสาววันเพ็ญบ้านบกม่วงหมู่ที่หกร่องน้ำที่สองขยับขึ้นมาติดตามด้วยร่องน้ำที่สามผอนหมู่พันจากบ้านนาเมืองก็ไม่ใช่ด้วยอัดขึ้นมาใส่ขึ้นมาว่าไงร่องน้ำที่สี่เจ้าพ่อเจ้าแม่ตะเคียนทองจากบ้านนาแหวงใหม่หมู่สิบสองนั้นก็ยังแรงอยู่ติดตามด้วยร่องน้ำที่สองนางสาววันเพ็ญยังหนีไป
เอา ละเว้ยผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งร้อยเมตรยี่สิบเซนเท่านั้นเองยังดูออกบอกได้ปฏิบัติของคุกกี้สูสีดูออกบอกได้ของคุณหอมพอและหอมแก้มมาอยู่นะครับร่องน้ำที่สองที่ยาวมาก่อนแน่ก่อนจะหนีตลอดรถไฟมาไงนางสาววันเพ็ญนางสาววันเพ็ญร่องน้ำที่หนึ่งเทพนิมิตทะยานออกมาจัดทันไม่ทันจัดทันมันจะพูดได้แล้วนะกันนี้เอาแล้วไว้ต่างบนต่างบี้ต่างยี่ยิงบี้เท่าไรใส่เต็มเหยียดเลยเว้
เอาละไว้ใส่เดียดเดียดขึ้นมาว่าไงสาววันเพ็ญในเสื้อสีสีสีชมพูแล้วบอกว่าหนีไปก่อนบอกว่าร่องน้ำที่หนึ่งครับโอ้โหเทพนิมิตใส่เสื้อสีเหลืองนั้นบอกว่าสองกับสามกับสี่นั้นบอกว่าคู่ขี้กันเลยเกินแล้วก็เปิดหัวเข้าสู่ทุนแล้วนะโดย
ย เอาละครับดูตามสายตาในทุนทุนท้ายระหว่างร่องน้ำที่หนึ่งกับเพจนี้เป็นกับสาวเป็นเป็นกอดคอขอนกันอยู่ตัดตะคุได้แล้วตะคุได้หัวมีม้วนทันเดียวครับถูกตลกสนามดูออกมาได้กันนี้ว่าทุนสุดท้ายแปดสิบเมตรสุดท้ายเอาละเว้ยเอาละเว้ยว่าไงพรปูพันพรปูพันนางสาวบอลเพชรเทพนิมิตแล้วก็จะเข้าทุนสุดท้ายต่างคนต่างบี้ต่างขยี้ที่ติดเลย
โอ้ย เอาละไว้บอกว่าสูสีกันสูสีกันสูสีกันแล้วก็
สูสีกัน
พวก เข้า
เช่นใช่
ใช่ โอ้ยพี่น้องเลย